สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับสภาพสวยเลยยางหน้าใหม่เลยนะครับ ยางหลังนี่เป็นมือสองนะครับยางยางหน้าใหม่มีใบมีดในหน้าแล้วก็มีผานหกด้านหลังครับผานหกอยู่ด้านนู้นนะ ผมไม่ได้ใส่มาด้วยครับราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้สวยมากครับสภาพเดิมๆเลย ครับ ยางหลังไม่เท่าไหร่นะครับยางหลังไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มาดูสะดือครับ นี่ครับสะดือก็ไม่มีการปั่นเหมือนกันครับนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับราคานี้ใครไวใครได้เลยนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับตัวนี้เข้ามาใหม่เหมือนกันครับแถวนี้ใหม่ ล้วนๆเลยครับนะสตาร์ทแล้วขับดูก็สตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ ดูหน้าครับ หน้าไวครับ ไปเลย ถอยหลังไปก่อนครับถอยหลังไปก่อนครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทรถใหญ่อย่างนี้ก็สภาพสวยๆอย่างนี้ก็ไปราคานี้แหละครับขายไม่แพงครับร้านบัวสอนอมรแทรกเตอร์เรา ถอยยาวไป ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเองครับคันนี้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะโอเคครับพ่อคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ